ค่ะพบกับช่องนัดมา
เย้ช่องกูค่ะ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ channel Is เก้กันค่ะ เย้ ตอนนี้พวกเราก็คือมาแบบมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปกันเลย ก็แบบเหมือนมาจากคนละเอเจนซี่กันด้วยเนาะเราก็เลยแบบ
ใช่
Yes
โอเคงั้นเราลองมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องออแพร์ดีกว่า มาเริ่มกันที่เก้เนาะหลายๆคนก็รู้ว่าเก้เคยเป็นออแพร์ใช่ไหมเก้มากับเอเจนซี่ไทยออแพร์ค่ะ
ค่ะนัทโลมาค่ะมาจากไทยออแพร์เหมือนเก้ค่ะ เน่เน่ค่ะมาจาก engenius ค่ะ
ออยค่ะ มาจาก Americanlearning ค่ะ หรือว่า Au Pair K
อีฟค่ะมาจากเอเจนต์เดียวกันกับออย
เอา เก้กับนัทเนาะก็ถ้าเป็นเอเจนต์ที่อเมริกาก็จะเป็นไทย เอ้ยไม่ใช่
อะไรวะ
<laughs> อเมริกา
Au pair in USA
อเมริกา เอาแพรอเมริกา
อเมริกาเออ
เออใช่ใช่ AupairInAmerica
UAA
ขอโทษนะ
ใช่
เดี๋ยวนะ
เส้นมึงหรือเปล่าเนี่ย
ของเนจะเป็น EUR Au pair ใช่
EUR
นี่ก็ Au Pair Care ค่ะ
ใช่ใช่
เออ au pair อย่างแรกคือทุกคนจบอะไรมาบ้าง เพราะว่าช่วงนี้เราก็จะแบบเห็นว่าเขาจะสัมแบบเวลาเขาจะสัมภาษณ์แต่ละเอเจนซี่ก็จะแบบเออเป็นครูเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเก้อะจบนิเทศเอกโฆษณาสื่อสารการตลาดจากม
เออเออใช่
ใช่
บุรพา
เหมือนเก้เลย
คณะเดียวกันผ่านคณะเดียวกันเลยเหรอ
ใช
ใช่
่
โอ
เออ
รุ่นเดียวกัน
้ย
รุ่นเดียวกันอยู่ด้วยกัน
ใช่รุ่นเดียวกันส่วนเนก็คือจบนิเทศเหมือนกัน แต่ว่าคนละเอกของเนจะเป็นเอกการประชาสัมพันธ์
อืม
ใช่ PR
PR สาวสวยอะไรเงี้ย
ก็ใช่อ่ะ
ออยจบคณะวิทยาศาสตร์
โอ
อืม
้
Applied Mathematics จาก ธรรมศาสตร์ค่ะ
อืม
จบรัฐศาสตร์สาขาอะไรวะบริหารรัฐกิจ
อืม
อายุเท่าไหร่ถึงแบบตัดสินใจเข้าร่วมโปรแกรม
อืม
อืม
ของเก้ก็คือประมาณ23เออ23ประมาณนั้น
ตอนสมัครนัดอายุ 23 ปี
อืม
อ๋อของเนตอนสมัคร25 25 แล้ว
เออยี่
หรอเราน่าจะ24เพราะว่าเราอยากก่อน25ไงเออก็เลยน่าจะตอนยื่นไปสมัครเลยน่าจะ24
อืม อืม
นี่เข้าตอน21แต่ว่าบินมาตอน 22ใช้เวลาทำปีหนึ่ง
โอ้ยเด็กมาก อืม
เราก็ปีหนึ่งเหมือนกันเอเจนต์ของเราอ่ะก็จะมีค่าใบสมัครใช่ไหมแบบ
อืมอืม
6 เดือนกับ1ปีเราก็เลือก1ปีเลยเพราะเราทำงานประจำด้วยก็คือถ้า1ปีก็คือเหมือน you สามารถมีระยะเวลาทำ process ทั้งอย่าง
อ๋อหมายถึง process การอ๋อ6เดือน
process
ใช่
คือแบบการเก็บ process แค่หกเดือน
6 เดือนก็จะถูกกว่าอะไรอย่าง
อ่
อ๋อ
งี้ ใช่ประมาณแบบถูกกว่าครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้แต่ว่า
า อ่
เหร
you ต้อง
า
อ
เสร็จภายใน
ภายในนั้นเวลาระยะเวลานั้นเออ
6 เดือน ระยะเวลานั้นแล้วของเนคือเขามีแบบยังไงบ้าง
ไม่ของเนยไม่มีแต่ของเนยจะมาในตอนที่เป็นทุน50%นะตอนนั้นใช่ก็คือของเนยมันจะเป็นในเรื่องของเราสามารถเก็บเอกสารทั้งหมดภายใน2เดือนแล้วเราก็สามารถหา
อืม อืม
host ภายใน2เดือนซึ่งระยะเวลามันจะสั้นกว่า
อ๋อ
อ๋อก็คือถ้าเอกสาร2เดือนหาคน2เดือนได้ทุน50%
ใช่ คือถ้าคุณสมัครในทุน 50%อ่ะคุณจะต้องทำตาม
อ๋อเออ get get
มึงได้ทุนไหมเนี่ย
เกณฑ์นี้ใช่
อ๋อ
ของเรามีค่าแรกเข้าป่าวะใช่ป่าวะ
ค่าเข้าอ่ะมี
เออเหมือนมีค่าแรกเข้า
ค่ะเออ
6,000 5,000มั้งจำไม่ได้อ่ะ
อัน เนี้ยได้ค่าแบบว่าส่วนลดเพราะว่าเข้าเร็วใช่ปะ
ทำไมได้ส่วนลดวะ
อืม
มันจะมีช่วงแบบบอกว่าเอ้ยช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะก็เข้าไปนี่ก็
อืม อ๋อ
จาก6,000ก็เหลือได้4,000แต่หลังจากนั้นก็จะเป็น6,000
โห แต่ว่าเหมือนกันก็คือมีค่าสมัครแต่ว่าเขาไม่ได้มีอะไรเวลากำหนด
เออ
อืม
เหมือนเจ
ใช่
อ๋
มีที่แบบ
ใช่เออ
ระยะ 6
อ
เท่าไหร่
เดือน
อ
ก็ได้
ปีหนึ่งไม่มี
ืม
ใช่
เลยก็คือแบบปล่อยฟรีอยากทำอะไร
อ๋อ
อืม
ทำ
ของเรามีเออเออ
มี
เออ
กูแค่ไม่มั่นใจ
หรือเขามีวะ
ไม่มีนี่ไม่ได้เร่งกูเลยกู
ใช่ไหมไม่มีไม่มี
มึงเช่นเดียวกัน
แบบทำ
เออ
ใช่ไหมคะ
เป็นชื่อซี
พยายามเกาะมันอยู่เพราะตอนนี้จำไม่ได้
<laughs> จำค่าใช้จ่ายได้ไหมว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดแบบ
อืม
กว่าจะมาเป็นออแพรแบบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ของกูอะจำไม่ได้นะ
อ่าฮะ ได้ได้
<laughs> มึงอะ
<laughs>
มึงเอาแบบเพราะว่านัดมาหลังเก้ไงมันก็อาจจะอัปเดต
อ่ะ อะไรเกี่ยว
ของนัทอะโดนค่าสมัครไป 6,999 บาทพอวีซ่าผ่านปุ๊บจ่ายหลังวีซ่าค่าโครงการนัดได้ส่วนลดเหลือ800เหรียญก็ประมาณ25,000บาทระหว่างนั้นก็มีค่าวีซ่าค่าทำพาสปอร์ตค่าเรียนขับรถอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม อืมเราจำไม่ได้ว่าเสียเท่าไหร่แต่เคยทำคลิปนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงแถวๆนี้
อืม
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
นะคะเอ้ ย อย่าเพิ่งไปอ้างอิงเพราะว่าต้องอัปเดตกับเอเจนซี่เพราะแต่ละปีค่า
ใช่ใช่ใช่ถูก
เออใช่ของเราก็เพิ่ม
มันเปลี่ยนเออ
ต้องอันนี้สำคัญมากต้องแบบอัปเดตติดตามเรื่อย
สองคนเท่ากันปะ
ไม่น่าจะเท่าแต่ว่าค่าโครงการ
เนี่ยแต่โดยรวมอะแต่โดยรวมนัดอะทั้งหมดที่
พอๆกัน
process จ่าย au pair มาไม่เกิน50,000หรอกถูกมากอืม
ไม่เกิน 50,000 เออ
จริงไม่ได้
ไม่ถึง
ใช่
หนัก
แสน
ถ้าให้เปรียบเทียบแบบแต่ละเอเจนซี่เรารู้สึกว่า เอเจนต์เราอะถูกสุด
ๆของเน
แล้วเนเสียไปเท่าไหร่
ของเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดคือมันจะมีค่าใบสมัครแน่ๆอยู่แล้วแล้วก็ที่ได้ทุน50%อะถ้าสมมติคุณจ่ายเต็ม100%อะรายค่าสมัครน่าจะ
อืม
up เกิน50,000คิดว่านะแต่เราได้ทุนของเราถ้าสมมติว่าคุณสัมภาษณ์วีซ่าผ่านรอบเดียวอะนะตอนนั้นมันน่าจะประมาณ35,000มั้ง แต่พอดีของเราอะสามรอบแรกไม่ผ่านเลยสามรอบสองแล้วตอนนั้นรอบสองเป็นช่วงที่ค่าวีซ่าเพิ่มขึ้น
อืม อืม อืม
มันก็เลยแพงขึ้นมาอีกนิดนึงก็เลยรวมๆแล้วก็เกือบเกือบ50,000อันนี้คือยังไม่รวมจิปาถะอันนี้เป็นแค่ค่าโครงการอะไรอย่างงี้นะ
พอๆกันเหรอ
ค่าวีซ่าจ่ายกับเอเจนซี่เหรอ ใช่ เราจ่ายเองปะ ของเราจากเจนซี่
เราจ่ายเองเพราะเราสมัครเอง
ไม่จ่ายเองใช่
เราใช่ไหมวะ
ถูกเราจ่ายเอง
เออเราเหมือนแบบเราทำเรื่องจ่ายเองเพราะว่าเราก็ไปดูว่าณตอนนั้นค่าแลกเปลี่ยนมันเท่าไหร่เพราะว่า
Yes ใช่
ใช่
ใช่แล้วก็ไปจ่ายเอง
มันแต่ละรอบมันไม่เหมือนกัน
เจนดำเนินการ
ของเรา
เอเจนต์ดำเนินการให้หมดเลยของเรา
อ๋อ
ของเราซื้อกับเอเจนซี่เพราะว่าจริงๆตอนนั้นอะตอนที่เรามาเราเป็นช่วงที่แบบโควิดใช่ป่ะแล้วเหมือนเอเจนซี่เราอะเขาซื้อคิววีซ่าสำหรับเด็ก work ไว้เยอะ
อืม
แล้วมันเหลือ เขาก็เลยเอามาขายเราแต่ว่าราคาเท่ากันนะเท่ากันเลยเขาก็เหมือนแบบอารมณ์แบบจะไม่ซื้อก็ได้อะจะไปเปิดใหม่เลยก็ได้แต่เขาก็แฟร์ๆเขาบอกว่าเอออันนี้มันมีอายุเท่างานเท่านี้นะแต่ราคาเท่ากันเลยเอาไหม
อืม อืม
เราก็เลยแบบเออช่วยๆเขาไป
อืม
ก็เลยซื้อผ่านเขาแต่จริงๆน่าจะซื้อผ่านกงสุล
อืม
ซื้อผ่านกงสุลเองโดยตรง
ปะ เอออันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราซื้อผ่านเขาเพราะว่าแบบเขาซื้อเหลือมา
yes เพราะว่า
โดนไม่เท่าไหร่ค่าวีซ่า
ตอนนั้น rate มัน30ป่ะก็จะเสียประมาณ5,200
ใช่ประมาณ 5,000
เออใช่
ของกูประมาณ5,060อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ของกู
เออ
ใช่
4,900 5,000มาตอนของกู
เออ
rate มันลงไง
เออเลทลง
rate ตอนนั้นมัน29 เออ
29
เออ
นี่
ของเราจะ8,500
อันนี้มันเป็นกับเอเจน
8,500
ใช่เพราะกับเอ
ซี่เลย
เออ
เจนซี่อะไรเงี้ย
เออ
เราว่า agent เขาน่าจะบวกค่าดำเนินการป่ะ
เออ
เออ
มันแล้วแต่ agent นะ
เออแล้วแต่แล้วแต่
อย่างของเราอ่ะเราก็จะต้องแบบเลือกวันเอง get ไหมอันนี้
อืม
อืม
อาจจะแบบเขา
ใช่
เขาทำให้ทุก
อาจจะคุยกัน
จัดการให้หมดเลยอันนี้
อย่าง
ใช่
คือเอเจนซี่จัดการให้หมด
เออ
อืม
เลยใช
เออ
อืม่
อุ้ยอันนี้คือพี่เขาบีฟแบบละเอียดมากเลยนะดี
yes
อืม
มากๆของเราอะค่ะ
ใครให้จ่ายเอาเจ๊เราก่อน
อันนี้เออ
เออ
เจนนี่ของนี่เสียทั้งหมดอ่ะ
เออ อันนี้คือรวมค่าแรกเข้า
54,500 รวมทั้งหมดแล้วทุกอย่างทุก process
เออ
อืม
ไม่แต่ออยอะ3วีจ่ายวีอะ2รอบ
เออเออ
ก็คือประมาณ5,000 5,000มั้ง
ออยสองรอบ
แล้วก็ตอนค่าโครงการอะเราจ่ายค่าโครงการก่อน3วีซ่า
อืม
yes definitely
อันนี้จ่ายตอนผ่านใช่ปะเราจ่ายตอนก่อน3วีซ่าแล้วเขาอะบอกตั้งแต่ตอนสัมมนาแล้วว่าถ้าน้องไม่ผ่านวีซ่าไม่คืนค่าโครงการเขาบอกเลยนะ
คือถ้าสมมติไปติดต่อเอเจนซี่เขาก็บอกอันนี้รู้สึกเหมือนเขาก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า
ใช่
เขาบอกแล้วหมายถึงแบบ
จ่ายเงินก่อน
ยูรู้อยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมตอนนั้นที่เราสัมมนาเราไม่คิดเลยว่าวีซ่าแม่งจะยากกูก็คิดว่ายังไงก็ผ่านอยู่แล้วหนูจะเอาเงินคืนทำไมคะอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าที่เขาไม่อยากให้เงินคืนอ่ะเขาอาจจะหมายถึงว่าถ้าน้องเปลี่ยนใจกลางคันน้องไม่ไปแล้วอะไรเงี้ยพี่จะไม่คืนเงินนะคะเปล่าในกรณีที่วีซ่าไม่ผ่านจ้า
อืม เออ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  อืม อืม อืมอืมอืม เออ
มันก็
ประมาณ40,000กว่า
เคลมคืนได้แต่ว่าได้แค่13,000
แค่ค่าสุดท้าย
อ๋อ
จากแบบ
เออเหมือนอารมณ์
ยังอุ้ยมีเคส
40,000 กว่า
แบบหลังๆวีมันผ่านยากมั้ง
ใช่เขาก็เลยให้
ยาก
เขาก็
คืน
ยาก
เลยช่วยฉันคิด
ได้แค่นั้น
อ๋
เออ
ว่านะคิดว่ารวมๆแล้วประมาณ50,000
อ
3วีอีก10,000ก็ประมาณ60,000ฉันอะแพ้ค่า3วีเว้ย
อืม
อันนี้มันฉ่ำสองรอบ
ใช่
อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะแพงอันไล่จากแบบน้อยไปมากเลยค่ะ
ไปมากค่ะก็จะแพงหน่อย
เราจะไม่พูดถึงเอเจนต์ไหนดีกว่ากันเพราะ
เออเออ
เออเราจะไม่ตัดสิน
ว่าอยากให้ลองไป ปรึก
พิจารณาเอง
ใช่ไป
yes
เออ
ปรึกษาไปคุยกับเอเจนซี่
คุย
อยากจะพูดว่าเหมือนอารมณ์แบบ
โดยตรง
เหมือนกินข้าวอ่ะร้านที่ถูกก็ใช่ว่าจะอร่อยร้านที่แพงก็ใช่ว่าจะ
อืม เออ
ใช่
อร่อย get ปะ
เออ
มันแล้ว
มันแล้ว
ใช่
มันแล้ว
แต่คุณอ่ะ
แต่ตัวเราด้วย
แต่เราชอบอ่ะ
ใช่ลองแบบไปคุยกับทุกเอเจนซี่เลยแต่อย่างตัวเขาอ่ะก็คือไม่ได้ศึกษาเอเจนต์ไหนเลยกูแบบว่าเพื่อนกูไปอ่ะกูไปแล้วก็ไปคุยแล้วก็ไปเจอพี่เขาก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ ใช่ใช่
แล้วก็สมัครเลยอ่า get
ก็ process กูก็สมัครเลยแล้วพอในระหว่างแบบทุกอย่างที่ดำเนินการก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
อืม
นัดก็ตามเก้เก้ไปไหนเก้ไปไทยเอาแพไป
เออ เออไป อ่ะแล้วต่อไปอยากจะถามว่าแต่ละเอเจนซี่มีการเก็บชั่วโมงเลี้ยงเด็กแบบอย่างต่ำกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราจะมาเป็นออแพร์เราก็จะต้องมีชั่วโมงการเลี้ยงเด็กเนาะ
yes
อย่างเป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการถูกไหม
ใช่ใช่
เออ
อย่างตัวเขาอ่ะก็คือตอนปีเขานะก็คือต้องมีอย่างเป็นทางการ200ชั่วโมงแล้วก็ไม่เป็นทางการ200ชั่วโมง
อืม
แต่ว่าถ้ารวมของเขาที่เขาเก็บมาทั้งหมดเนี่ยพี่เอเจนซี่เขานับให้กูเป็นพันชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเอาแบบเป็นทางการอะได้ประมาณแบบ250ชั่วโมงมั้งจากเนอร์เซอรี่ที่ตัวเองไปเก็บแต่ว่าได้จากไม่เป็นทางการก็คือมีหลานที่เพิ่งคลอดมันก็เลยแบบเหมือนมีแบบ full time ที่ได้
อืม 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 มันแล้วก็เยอะตรงนั้นเออ
take care อะไรเงี้ยเขาก็คำนวณให้แต่ละวันแล้วก็เคยแบบเป็นติวเตอร์ตามบ้านอะไรเงี้ย
อ่า
ของนัดยังไง
ของนัดก็แบบชั่วโมงทางการกับไม่เป็นทางการถูกปะ
เออ
ทางการอ่ะ 200ไม่เป็นทางการอ่ะ100
อืม เฮ้ย
ถูกปะ
จริงปะเนี่ย
แบบ
อ่ะไม่แค่ 300
จริง 300
ไม่
หรอ
เองเหรอ
อะไม่อะที่เขาบังคับดิแต่ว่า
อ๋อ
อ่าอ่า
พอที่นัดเก็บจริงๆอ่ะก็แบบพันพันหมด
อ๋อ
อ๋อ
เลย
อ๋อ
ก็ผ่านหมดเลยนี่หว่าอ่ะ
พันหมดเลย
เออพันเหมือนกัน
เออพันเออ
เพราะว่ามีหลานมีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
อ๋อก็
อ๋อ
ใช่ใช่
คือเราจะ ได้แบบไม่เป็นทางการเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่เป็นทางการอะเยอะกว่าใช่ใช่
เออเออเออ
เออ
ของเขาก็เหมือนกันของเขาจะชั่วโมงทางการ200หรือ250 แหละจำไม่ได้แต่ว่าที่เราได้เยอะก็คือชั่วโมงเลี้ยงเด็กไม่เป็นทางการนี่แหละแบบได้จากหลานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราปีเราเป็นทั้งหมดคือเป็นทางการ200ชั่วโมงสำหรับเด็กโตก็คือตั้งแต่2ขวบขึ้นไป
อืม
แล้วก็200ชั่วโมงสำหรับ infant ตั้งแต่0ถึง
อืม
2ปีจะนับเป็น
อืม
infant ทั้งหมดต้องเป็นแบบ ต้องเป็นชั่วโมงทางการที่
อืม
สมมติไปเก็บกับหลานงี้ใช่ปะของเราอ่ะห้ามเป็นในเครือญาติ
อืม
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 ต้องเป็นแบบ ของคนรู้จักหรือของข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนับชั่วโมงให้
อืม อืม
เออแต่ของเราเราโชคดีที่เราอ่ะตอนนั้นเราทำครู
อืม
เราก็เลยเอาชั่วโมงที่เราเป็นแบบว่าอาจารย์แบบครูอย่างเงี้ยใส่ลงไปชั่วโมงเราเลยเยอะตอนนั้นชั่วโมงเรา3,000มั้งตอนเราแบบ
โอ้เยอะมาก
โอ้เยอะม
เอ้ย
อืม
ก็เป็น
เป็นครู
าก
ครูอ่ะ
ไง
เป็นครู
เออ get
เออ
ทำทุก
ใช่ปะ
เยอะเยอะ
วัน
เราคือแบบเราเป็นติวเตอร์ตั้งแต่แบบ
เยอะ
ปี2เราก็ไปติวแล้วอ่ะ
อืม
เราก็เลยแบบเหมือนเก็บชั่วโมง
อืม
private tutor ของเรามาเยอะอยู่แล้ว
อืม
Yeah.
แต่ infant เราอะน้อยมากเขาบังคับ200ใช่ปะเราทำ 200แบบ200เลยอะอันนี้เราเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าเจนเรามันจะดังเรื่อง
เออ เยอะ
infant
ใช่
อ๋อ
เจนเรานะเจนเรา
ใช่ใช่เขาบังคับ
อ๋อ
เออ
เลยว่า
เหรอ
ใช่
0 ถึง 1 2 ขวบอะ
อืมต้องมี
ต้องมี
ต้องมี
อ๋อ
ประสบการณ์
ใช่200 ชั่วโมงแต่เนี่ยโดนแค่200 ชั่วโมงทางการก็คือ0 ถึง 2
เออเออ
อืม
ก็แค่นั้นเลยแต่กูเก็บรวมแล้วก็1,200
อืม
กว่า
อืมทุกคนคือพันอัพ
เออแต่ทุกคนผ่านหมดเห็นปะ
พันนะ
อืม
เออ
ยิ่งมีเยอะยิ่งมีผลต่อการบิว
เออ
ใช่ใช่ใช่ใช
ใช่ใช่
ใช่
่
เจนเราก็มีนะถ้าเรามีแบบ infant เยอะๆอะก็จะแบบเพิ่มโอกาส
เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าการเก็บชั่วโมง process ของ ออแพร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเกินความสามารถแต่ด่านที่ยากที่สุดมันก็คือ
วีซ่าวีซ่า
วีซ่า <laughs> มองหน้ากันรู้ใจกันเลยวีซ่า
วีซ่า
เออเราไม่มีใครรู้เลยว่าหลักเกณฑ์ของเขาอ่ะ
คือ
คืออะไรแม้แต่เอเจนซี่ก็ไม่รู้
มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ที่หลักๆก็คือเขาก็จะดู IDS 160แหละเนาะที่แบบ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ว่าที่เรากรอกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะกรอกเองหรือว่าอ่านทำความเข้าใจให้มันแบบให้เวลาเราตอบคำถามกับท่านกงสุลนะก็ควรที่จะให้มันแบบเหมือนกับ DS ที่เรากรอก
อืม
ใช่ใช่
อย่าสักแต่ว่าเฮ้ยพี่เอเจนซี่กรอกให้หรือว่าแบบให้คนอื่นกรอกให้อ่ะแบบเราควรกรอกเองเราก็แบบ
อืม ใช่จะ
ใช่
ดู
ได้ทำความเข้าใจ
มันจะมีคนที่แบบ
เออ
เออแบบอันนี้โทษนะคือไม่เก่งภาษาแบบหนูไม่เก่งภาษาค่ะหนูแบบไม่กล้ากรอกลงไปกลัวผิดแกมมาก็เลยให้คนอื่นกรอกให้แต่มันกลายเป็นว่าคำนั้นอ่ะเราไม่รู้จักแก
อืม อืม อืม
get ปะ
อืมอืม
เออเออ
อารมณ์โอ้โหเขียนในนั้นสวยมากแล้วไปตอบจริงๆคือตอบแบบ
อืม
กูงูปลา
ไก่ไก่อ่ะ
เออเอออะไร
ปลาไม่ได้
เออเข้าใจใช่
อย่างเงี้ยเออ
เออได้แค่พื้นฐานเลย
ไหมแล้วกงสุลจะแบบ
เขาท่านก็ดูออกไงมึง
ฮัลโหลแล้วใคร กรอกให้อยู่
อืมใช
เออ่คือมันไม่
เออแบบมันควรเป็นคำพูดที่
make sense อะ เป็นจาก
เรา
อืม
เรา
เข้าใจเราพูดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืมทุกคนสัมภาษณ์แบบกี่รอบถึงผ่านอย่างเรารอบเดียวเราผ่าน
ด้วย
รอบเดีย
โอ้มึงมีบุญ
อ๋อ
ว
สองรอบค่ะ
รอบเดียว โอ้สองรอบอ่ะอันนี้กี่รอบ
เรามี3รอบ
สามรอบมึงสามรอบเลยเหรอ
มึงสามรอบเลยเหรอ
สามรอบ
โอ้
ใช่
สามรอบ
อ๋อใช่น้องออยที่
โอ้ย
สอบเยอะ
แปะคลิปแปะคลิป
สัมภาษณ์ในช่องนัดโลมาแปะคลิปให้ไอ
แปะคลิปค่ะ
คลิปเยอะ
อ่ะมึงกี่รอบ
อันนี้รอบเดียว
รอบเดียวเอาสองรอบร รอบแรกที่ไหนคะ
รอบแรกที่กรุงเทพค่ะ
อ่ะรอบสองค่ะ
เชียงใหม่
เออทำไมทุกคนชอบสามรอบสองเชียงใหม่วะ
โอเคมันทำไมไปอย่างนั้น
กูก็ไม่รู้ค่ะ
พอเขาไปเขาไปกูก็เล่นไป
กูก็ไม่เขาไปกูก็ไป
ก็ไปก็ไป
มีความแตกต่างท่าน
อืม
อ่ะไป
กงสุลที่เชียงใหม่หล่อมากค่ะ
อ๋อแค่นั้นคืออะไรเออรอบแรกคือไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อ่ะรู้สึกยังไง
ได้ คือขอเราว่าได้กับท่านกงสุลที่อยู่ในตำนานนะตอนนั้นแต่เราจะไม่เอ่ยเนาะอะไรเงี้
ได้กับ
อ๋อโอเค
ยแต่ทุกคนเรา
เก้าศูนย์
หลังไมค์เออ
ว่าทุกคนรู้ว่าในตำนานอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
แต่เราไม่ได้ว่าท่านนะเราก็เข้าใจ
อืม
make
เขา
อืม
sense อยู่อะไรเงี้ย
ก็คงมีดุลพินิจของเขาอ่ะ
ใช่ใช่เราก็โอเค
อืม นี่ก็คือเพิ่งมาถึงอเมริกาได้ประมาณแบบ 5 เดือนก็ยังแบบ
ใช่ 5 เดือนใช่5 เดือน
อันนี้คือวีซ่าอัปเดตดูอัปเดต
ใหม่
อัปเดต
มากๆละ
ๆอัปเดตสุด
ล่าสุดสุด
เด็ดล่าสุด
เออ
ไหมวะ
สุด
มัน
ก็สุดในนี้อ่ะ
นั่นแหละเออหมายถึงว่าในนี้ไง
ก็สุดในนี้อะไรเงี้ย
ในนี้อ่ะ
ก็คือครั้งแรกไม่ผ่านคือเขาสัมภาษณ์นานไหม
ไม่นาน
โดนกี่คำถาม
โดนประมาณแบบสองสามคำถามแต่ท่านทำหน้าแบบมันไม่ใช่อะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเราเข้าใจแล้ว
อ๋อ รู้ไหมว่าแบบจุดพร่องของเราคืออะไร
ณตอนนั้นคือไม่แน่ใจว่าจุดพร่องคืออะไรอาจจะไม่ได้แบบอธิบายการงานของตัวเองชัดเจนมากพออะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
ใน DS เหรอ
อือฮึ
ใช่ทั้งใน DS แล้วก็ทั้งปากเปล่านะตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่านึกออกไหมเราเจอท่านกงในตำนานที่เราหลีกเลี่ยงมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วณตอนนั้นก็คือแบบแป้วไปแล้วจุดหนึ่งแล้วคือความมั่นใจมันเสียไปหมดแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะจริงๆแล้วอะเราควรจะแบบมั่นใจให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่
การพูดเออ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  อืม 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 อืมอืม เออ เออเออ
blame ตัวเองนะ
เออโอเควีซ่าไม่ผ่านเป็นไงตอนนั้นรู้สึกล้มเลิกแล้วไหม
ตอนนั้น ไม่ล้มเลิกเรามาถึงขั้นนี้เราต้องไปต่อเรายังมีเชียงใหม่อยู่แต่นะตอนนั้นจะบอกว่าเสี่ยงก็เสี่ยงนะเพราะว่าคิวยาวมาก
กูจะไปต่อ เออ อืม
เออทุกคนช่วงเนี้ยไปสามเชียงใหม่กันเว้ยเรา
คิวนี่คือแบบยาวมาก
อืม
รู้สึก
ใช่
อืมอืมอืม
ใช่
ยาวมากๆแต่พอดีเอเจนซี่เราเขาดีมากเขาขอ emergency ให้
อ๋อ
ใช่ไม่งั้นเราก็คงแบบ
ก็ host บ้านเดิม
ขอยกมือได้ปะ
ใช้บ้านเดิม
อะไรคือการขอ emergency วะหลายคนก็ถามเราเว้ย
คือขอแบบด่วนอะไรเงี้ย
แล
ขอ้
ว
เรา
คิว
เคส
ด่วน
ด่วนคิว
ไหนถึงจะ
ในเคสคืออะไร
ด่วน
ได้อะเคสไหนถึงจะได้ emergency
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอเจนซี่คิดว่าเพราะว่าของเขานี่เอเจนซี่
ว่าเขาจะไปทำยังไงอะเหรอ
อาจจะ
ทำให้ดำเนินการให้ใช่
วันเวลาที่ host ต้องการเราอย่างนี้ด้วยปะ
ใช่ด้วยว่าทำไมเขาถึงมีความจำเป็นต้อง
อ๋อ
อ่า
ให้เราไปนะเดี๋ยวนี้ตอนนี้
อืม
อ๋อ
อ่ะต่อไปค่ะน้องออยค่ะสามรอบ
เฮ้ยแต่สามรอบเราอะเรายื่นกรุงเทพหมดเลยนะเพราะว่าเอาจริงๆตอนที่เรามาเรา3 ปีเท่าไหร่วะ
20
20 20 เออปีนั้นน่ะมันไม่ได้มีกระแสฮิตว่าต้องบินไปสามเชียงใหม่แล้ว
อื ม
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
ผ่าน เข้าใจใช่ปะเพราะเพื่อนเราหลายคนรอบสองอะก็บินไปสามเชียงใหม่ก็ไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่านเออ
อืม
คือเราเองเราก็อยู่กรุงเทพเราก็ไม่มั่นใจว่าเรากูต้องตีตั๋วเลยเหรอวะ get ปะ
เออเข้าใจ
ก็เลยยื่นกรุงเทพแม่งเลยเว้ยสามรอบแต่คือรอบสามของเราเป็น
อืม อืม
re-interview ก็คือเราไม่ได้จ่ายใหม่รอบที่สามมันพ่วงมากับรอบที่สองด้วยเราจ่ายแค่รอบแรกกับรอบสอง
อืม อ๋อ
อืม
อ๋อ
เออ
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยปะ
แล้ว ไม่เว้ยคือเราอะเจ๊เราบอกว่าน้องออยเป็นคนแรกนะคะที่เป็น au pair แล้วโดน re-interview
ว้าว
เราก็แบบแล้วทำไมต้องกู
อ๋อ
เอ
<laughs> แต่ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ ไม่โชคดีไงมึงโชคดี
แล้วทำไมต้องกูวะอะไรอย่างรอบแรกเราไปอะมันเปิดช่องเดียวเหมือนตอนนั้นเขาเป็นคนใหม่ตอนนี้หลายคนก็โดนฝังกับผู้หญิงคนนี้คนที่แบบ
อืม อืม
ขาวๆอวบหน่อยแล้วก็ผมลอนๆอะ
อืม
เออคนนั้นอะเราฝังคนนั้นเขาตอนแรกไม่ผ่านรอบสองมันเปิดสองช่องก็คือคนแรกที่เราโดนกับอีกคนนึงเป็นผู้หญิงมุสลิม
อ่า
อืม
กูบอกเลยนะว่ารอบสองอะ แบบพอมันจะใกล้แล้วอะแล้วกูไม่เห็นคนเดิมเว้ย
อืม
สิ่งที่กูทำคืออีช่องนั้นอะกูไม่รู้ว่าเขาคือใครนะแต่กูจะช่องนั้นอะ
อ๋อ
มึงเข้าใจปะแบบแล้วไอ้ช่องนี้ก็จะไปแล้วไอ้ช่องนี้ก็จะเสร็จแล้วสิ่งที่กูทำแล้วกูเดินต่อเลยกูเดินไปเลยอะกูเดินแบบกูเดินไปกูจะช่องนี้ต่อคิวเขาเรียกกันนะแบบ
อ๋อ
next กูคือ
ไม่ไป
มองไม่เห็น
กูไม่ไป อะคือแบบมึงเข้าใจปะอารมณ์แบบก็กูเคยไม่ผ่านกับเขาแล้วอะ
ไม่ไปอย่างงี้ด้วย
แต่ว่าจริงๆก็เคยได้ยินว่าถ้าสัมภาษณ์เราก็
ก็ต้องเปลี่ยนคนไหม
ไม่ต้องเป็นคนใหม่อ่ะเออ
ใช่ใช่เคยได้ยินเหมือนกัน
ไม่ควรที่จะเป็นคนเดิมคลิปเนี้ยกูจะมี2
ใช่
EP
เออ
เออแต่ว่ามันมีประโยชน์จริงๆเออ
ยากมากแม่
เออเออ
อ่ะต่อ
พาสปอร์ตถ้าเขาเก็บอะผ่านเลยถูกไหมแต่เนี่ย
เออใช่
อ๋อของเนใช่ไหม
เสียงเด็กปะ
เออ
มันเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมากเลยอะนะตอนนั้นอะ
เออเออเออ
ทำไมอะ
สัมรอบสองก็คือแบบว่าคือตอนนั้นนะใบ DS อะมันต้องอัปเดตใหม่แล้วไอที่อัปเดตใหม่อะมันยังอยู่อเมริกาอยู่เลยมันส่งมาไม่ทันนะวันที่เราสัมภาษณ์พอดีอะไรอย่างเงี้ยตอนรอบแรกมันจะมีรอบที่ตรวจ
อืม อ๋อ
ตัวเอกสาร
DS ก่อน
อืม
เออ
ตรวจเอกสารก่อนเขาแบบเออเนี่ยของคุณอะเอกสารไม่อัปเดตนะไม่เหมือนในคอมเลยแล้วก็แบบเราจะได้สัมไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเออไม่เป็นไรก็เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยพอถึงตอนสัมปุ๊บท่านก็สัมภาษณ์เราปกติอะไรเงี้ยเรามีเอกสารเลยนะตอนนั้นเรามีหลักฐานรอบแรกเราไม่มีหลักฐานรอบสองเราเลยเตรียมหลักฐานไว้แล้วว่าเรามีการเลี้ยงเด็กจริงๆอันนี้ก็คืออาจจะเป็น
อืม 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 อืม
trick นิดนึงให้กับคนที่สัมภาษณ์
กูเตรียม
เอออะไรเงี้ย
แถวๆเนี้ย
กูเตรียมทุกรอบ
กูก็เตรียม
เตรียม
แต่ดูเลย
ทุกอย่างไม่ดูอะไร
จริงเหรอ
ไม่
กูเลย
เฮ้ย
ดูเลยกูเลย
เออ
จริงเหรอแต่คือ
ใช่เราเตรียมทุกรอบเลยนะ
เออใช่
อืม
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกรอบ
ตอนนั้นคือเราแบบถือเอกสารนี้เลยนะเขาจะดูไม่ดูกูไม่รู้ว่าแต่กูแบบเอ้ย I have นะอะไรเงี้ยเขาอุ้ยเวลาท่านรับท่านดีมากนะท่านรับสองมืออย่างเงี้ยนะ
อ่ะจริงๆอย่าง
เรา
เอา
งี้
เอาหวายแล้วให้หนูเถอะ
เออแบบ
เออ
แล้วทีนี้ท่านก็สัมภาษณ์แล้วท่านก็ยิ้มมุมปากเงี้ยซึ่งกูก็แบบกูก็สั่นแล้วกูก็ยิ้มก็พูดอะไรก็ไม่รู้กูก็หูดับไปแล้วแล้วท่านก็พูดเร็วมากจนกู excuse me ประมาณ 3-4 รอบอะจนเขาแบบต้องไปตามพี่ผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามาที่พูดภาษาไทยได้ก็บอกว่าเออของน้องอะพอดีใบ DS มันยังไม่อัปเดตนะอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยต้องแบบให้น้องส่งมาใหม่ทีนึงแต่นะตอนแรกที่สัมภาษณ์ก่อนพี่ผู้หญิงคนนั้นมาคือท่านพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตคืนเราแล้วก็แบบ
อ๋อ อ๋อ
หนูไม่ผ่านหรอคะ
ทำไมคืนกูล่ะอะไรอย่างงี้
หนูไม่ผ่านหรอคะอะไรเงี้ยกูก็ถามแบบแล้วหน้ากูก็แบบจะร้องไห้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบกูไม่ผ่านเขาก็แบบเขาก็พูดประมาณ
อืมอืมอืม
3-4 รอบนั่นแหละจนท่านพี่ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาบอกอะไรเงี้ยกูก็ยัง
เออ
แล้วสุดท้ายทำไงอะ
ไม่เข้าใจอยู่ดีอะนะอารมณ์ตอนนั้นกูก็รับมาแล้วกูก็แบบ
เออ
ไม่กูว่ามึงอาจจะเข้าใจเว้ยแต่ว่าเหมือนแบบเรา
เออ
ช็อก
เมมไปใน minimum เราแล้วถ้าเรารับพาสคืนกูไม่ผ่าน
เออ
มึง get ป้าแบบเออมันด้วย
ประมาณนั้นมั้ง
ใช่ใช่ใช่เออเออ
จิตใจว่าหนูจะไม่เอาพาสคืนมาเก็บของหนูไปอะเก็บไปค่ะ
กูก็เลยแบบรับมารับแบบเออกูดีใจไปก่อนก็ได้กูเลยโอเค thank you แล้วกูก็ bye bye จริงมือกูอย่างนี้เลย
กู
นะตอนนั้นกูแบบเออกูเข้าใจก็ได้โอเคกูคงผ่านแล้ว
คือเก็บพาสปอร์ตมาเพื่อที่จะรออัปเดต DS แล้วก็ส่งไปใหม่เงี้ยเหรอ
ใช่ส่งไปใหม่พร้อมกับตัวพาสปอร์ตรอประมาณแค่
อ๋อ
3-4 วันเองหลังจากส่งถึงท่านกงสุลนะ
อ๋อ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองผ่านไม่ผ่าน
ไม่เลยตอนนั้นก็คือเครียดมาก
เออมึงใครจะมั่นใจว่าแม่งในรีวิวแบบถ้าได้พาสปอร์ตพื้นไม่ผ่านนะคะ
ใช่
ต่อไปเดี๋ยวเก้จะมาคุยเกี่ยวกับแบบ host family บ้าง เพราะว่าการที่พอเราสมัคร au pair ปุ๊บทุกอย่างออนไลน์ออนไลน์แล้วก็ต้องรอ
อืม
host family ใช่ไหม
อืม
เราอยาก
รอแมทช์
จะรู้ว่าทุกคนมี trick ยังไงแบบรอนานไหมกว่าจะ match กับ host family อะไรอย่างเงี้ย
รอ EP ต่อไป
รอ EP ต่อไปอ่ะปู ไปทางเดียวกันแล้วเนี่ยเอาไหม